ตำแน่เพราะมันแตกจังหน่อยนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า วันนี้เฮ็ดแนวกินเช้าจ้าพี่น้อง แดงกินบ่ไงเฮา
สวัสดีครับผม มื้อนี้เรากินเฮากับ อาจารย์เด้อครับอาจารย์เพิ่นไปยิงหนูเมื่อคืนนี่
เพิ่นไปยิงหนู
เพิ่นไปสั่นตอก นี่ล่ะฉายาเทียบตอกเลยนี่
ไปสั่นตกพี่น้อง
ได้มา2ตัว
โอ้งาม
หนูพุกนี่สำเนียเพิ่นว่าหนูต้องขาวหลายเพิ่นว่ากัดฮอดตีนพุ่นนะ เพิ่นก็บ่ยิงหนูต้องขาว วันนี้เฮาก็ตำเชียงแล้ว
ได้มาสองตัวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับอาจารย์เพิ่นก็มา
อันนั้นมีหยังแหน่พ่อใหญ่ในหั่น
จากขอนแก่นพุ่นละ อันนี้ก็มีพวกตะไคร้พริก แล้วก็ หอมหัวแดง แล้วก็แข้ง
โอ้อาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ไปยิงหนูให้กินเมื่อคืนนี่พี่น้อง
มายิงหนูให้กิน
เพิ่นมาสั่นตอกจ้า
ฝนไหลเพิ่นตัว
<laughs> มาหอดบ้านพอดีเนาะ
ฝนมาน้ำพร้อม เอาฝนมาน้ำพร้อมพุ่นนี้เลย
ว่ามันดีครับมดแดงยังสิเป็นไข่
เออ <laughs> บ่มาแตะโดนๆพุ่นเนาะ
เนี่ย
เอา
จังได้เอาฝนมาพร้อม
เครื่องปรุง
พอปอมเฮ็ดหยังสู้กินโอ้ใส่บักแข้ง
โอ้แข้งครับผม
ได้บักแข้งพร้อม
เนี่ย
หัวหนู
ให้พ่อปอมโชว์ฝีมือ เป็นผู้ไปยิงแล้วพ่อปอมแล้วเป็นผู้คั่ว
แมน ต้องแบ่งกันตัว
แบ่งหน้าที่กัน ว่ามันคือหอมแถวพ่อปอมคือน้ำลายออกไว้ๆแล้ว
เอา เสียมได้ไหมมุ้ย
ว้าย
โอ้ย เอา
แม่มวยเราท่านได้มา
น้องโชคมาก่อนหมู่เลยเด้อครับมื้อนี้
โอ้น้ำปลาฮะ
นี่
เออมีเกลืออยู่
ใส่ปลาแดก
เป็นตาแซ่บเนาะ
มาเป็นแต่แซ่บน้ำลายออก
ตำมันบักแข้งใส่หน่อย
เราตามมาแข่งใส่สูตรใบเนาะบาดนี้วะ
อีสานนี่โอ้ของแท้นี่ครับอาจารย์
แซ่บตา
นี่ของแท้จี
ใส่บักแข้งแซ่บ
แม่นมัน ตัวนี้มันสิออกมารสชาติแซ่บโอ้ไอ้แจ็คมาอีกแล้ว
เอาอีกบ่พอเด่นบ่พอบ่พอบ่พอ
พอบ่พอนบ่
บ่ไอ้บ่มันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังตัว
พอ โตดแล้ว
บ่พอว่าติ
บ่พอ
<laughs>
มันบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง
เอานี่คือ
โอ้ยหวยพ่อใหญ่เกียเด้อ
เจียได้ครับ
เจียเด้อเจียเด้ออย่าหลายเด้อ
เจียแล้วครับนี่ บ่แม่นแนวอื่นดอกผมหูอยู่ว่าเจียก็คักแล้วนี่
เจีย
นี่
สายเข้มเนาะอันนี้ <laughs> สายเข้มสายเข้ม
สายเข้มสายเข้ม บ่แม่นสายจางเด้ อีหยังนี่ผักไส้ติ
นี่ผักใส่อยู่ข้างหลัง
ผักใส่
ว้าย
หอมบ่ทันได้นั่นอยู่พ่อใหญ่เออหอมยังล่ะ
หอมบีบใส่เลยมันจังได้รสอาจจะรส
เมียนมาซอยหยังกระดอกกระเดียแต่
นี่ฮะบีบใส่จังเสีย
เออโอ
เกิด้ไปอยู่ทงอยู่ทาบ่มีมีดมีหยังสิได้กินจังซี่แล่นหามีดมาซอยหอมอยู่พูนอยู่ตลาดพุ่น
เนี่ย บ่เป็นบ่ซอยดอกพ่อปอมเอาแขวยำมาแล้วขาย
เออ
<laughs>
เอาแขวยำแล้วขายออกจ้ะ
ว้าย
คือผู้เฒ่าเพิ่นยำข้าวป้อนลูกแต่สมัยนั้น
เออ
ยำแล้วก็ขายบะหมกคือแซ่บหลายๆได้ล่ะ
เออ
<laughs> หมกคือเจ้าหมกใส่เบงย่อตัว
เตี้ย
เอาบัดนี้เฮาสิคนใส่กันเด้อครับ
โคเลโคเลกันมา โอ้หอมเครื่องแล้ว
แม่น คือเฮาใส่หลายๆมันก็โพดผักเด้
โพดผักมันบ่เป็นขัวหนู
แม่นครับ
มันเป็นขัวผักเนาะ
คือจังเฮา เอาน้ำใส่หน้านั่นล่ะ ใส่จนว่าล้นกันแท้แล้วเอาปุ๋ยไปหว่านเพิ่นว่าเขาบ่งามมันก็บ่งามแล้วมัน
มันลวงน้ำ
น้ำล้นต้นผักบุ้งหลงเหลียงตัวนี้สนุก
พ่อใหญ่น่ะบ่ทันได้ตัดหากออก
เบ็ดออกกันได้ตัว
มันสิยากอีหยังนี่มีดอะ
เนี่ยเมียด
เฮาบ่แม่นลาบเฮาต้องเฮ็ดตอนยาวๆอันนี้เฮาใส่ก่อนนะครับเฮาจึงสิใส่ชุดสองนะครับบัดสุก
สุดหลัง มีสุดหลังอีกเดียว
แม่นไป
มาบัดนี้
เอาบาด
โอเละโอเละ
สังกะสีออกในพ่อใหญ่ย่านย่างต่ำ
บ่ตามดอก
พี่น้องเฮาสิคั่วให้นั่นพุ่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ยขวดสุกกุละ
คั่วจนสุกจนแห้งจ้าพี่น้อง เป็นได้พ่อใหญ่
โอ้คักแล้วอุยหุย
พอเราได้บาดวันนี้เขาสิใส่น้ำนี่ครับบัดนี้หยอดน้ำซะ
น้ำล้างคก
น้ำล้างครกเฮา
มาจาน
น้ำล้างคกที่เอาใส่บ่
เอา
ใส่เล่นบ่
ใส่ตัว
ใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย พอบ่พ่อใหญ่บ่พออีก
เอาอีกน้อยก็ได้แต่ว่าก็จะใส่หลายเกินไปนะ
โอ้คือเป็นตาแซ่บคัก
มันสิลวง
มันสิลวงคือว่าล่ะ
ใส่พออุจุ
มันสิเป็นพญาไส้ลวงดิ
เต
เออ
ยังก็วางสั่น
พญาไส้ลวง พอ
พอ
นี่ละ
ผมว่าพอผมชูรสผมว่า
เออบ่พอก็ใส่ไม้ก็ได้
ว้า <laughs>
ที่มันก็ได้ตัว
ขาดเด้
อุ๊ยบ่ทันได้เดือดอยู่พ่อใหญ่
บ่ไปมันฮ้อนแล้วว่า
โอ้ย สุกแล้ว
ผมว่าผมนัวสิบ่พอ
บ่เอาน้ำใส่หั่นบ่ทันได้เดือดอยู่ซิมแล้วซั่น
ชิมก่อนแล้ว ว่าผงนัวบ่พอ
เป็นไดพ่อใหญ่
ผงนัวพอ
เตี้ย
พอ
เดี๋ยวว่าจางจาง
จาง
ว่าจะเฝ้าสดถอซิมถอเอาหยังใส่
เบิ่ง
ใส่หยังอ่ะ
พอท่านใส่ดอกเราสิสุกหมดละแต่ที่แน่ๆเบิ่งแล้วว่า
ผงนัวพอโยน
สุกก็ได้ครับบัดนี้ตะขัวมันกัน
ให้ซิมแหน่ก่อน
เป็นชั่วโมงหมดเอ้า มันสิใส่ผัก ผมมาดิ
ก็บ่คมคนจักหน่อยเนาะ
บ่ซ้ำนี่ล่ะมันเดือดเข้ากัน
ซิมเลย
แล้ว
เลียด
เป็นได เพิ่มยัง พอดีละ
อยาก
พี่น้องมันใส่ผักจ้ะ
แซ่บพู แล้วจึงแซ่บแซ่บพู
เดี๋ยวคือวางสั่น
แปะโพกะเข้มหน่อย
เข้มเด้
เขาเอิ้นว่าเจ็บน้อย่
บ เราว่าแนวกินนั่นแซ่บแปะโพ
อันนั้นกินแซ่บแซ่บพูโอ้ยเว้าหาอยู่ มาพอดีครับ
มาซิมซอยกันดูนี่
มาครับหัวหน้ามาลูกน้องไปแล้วเงินขี่รถไปแล้ว
เอาคือวางสั่นแบ่งกันผู้ละหน่วย
<laughs>
เป็นสันตัว
ค่ะสุดใจกำลังอั่น เฮ็ดธุระทันแล้วจ้ะพี่น้อง
มันแม่นว่าล่ะ แบ่งมาให้มัน
ผู้เดียวหน่วยเดียวนี่ว่าติ
กินบ่เป็นเดะนี่
เด้
มันบ่มีแนวบ่มีลิ้น
บ่มีอัน
บ่มีแนว
มันมีระเบิด
บ่มีแนวหยำ
โอ้
ผมมีระเบิดยำ
ว่า
เป็นไดลองมึงดูบัดนี้หนู สารคามมันเป็นไดซะเด้
กินแต่หนูทางอัน
ทักโกสุม
โกสุม แซ่บคือหนูบ้านนั้นดูบ่
โอ้แซ่บเลย
แต่ทางนั้นเพิ่นมีป่าอ้อยเนาะ
บ่จ้ะ
ว่า
ฮะ
ทั้งอัน พระยืนจังมีปลาอ้อย
ติ
ทั้งอันกูไอ้พูดล่ะกลุ่มพะว่า
โกสุมบ่มีติ
โกสุมมีปลาเข่า
โอ้คือกันคือกันอยู่หั่นบ้าน
น้าปัง แซ่บเลยเนาะ
เมื่อกินนมหนูโดนเลยดิโดนเติบแล้ว
ออม
ก็พัดหนูหมดนี่ละ
แล้วพักกันไปวัดกันเนาะ
ตัว
ฟาร์มพอสูกับมีเนี่ยเดี๋ยว
ใช่อยู่มันเหลียได้อยู่นี่
ทั้งคืนก็เจ้าเหมารถมานอน ห่างเอาไปด้วย
อืมแม่น
ตั้งไว้เอ็ดทั้งหัวเขายัง
ทางกาฬสินธุ์เขาเจ้ามา
เบิดก็เป็น
ใส่บ่วงหลายแล้ว
ตั้งกระสินธุ์
บ่แม่นว่าหนูดับย้อนตอกเด้
อืม
ย้อนใส่บ่วง
เออ
ใส่รถมา
ตะกี้มันย้อนตอกอยู่เดี๋ยวนี้มันอันย้อนอัน
บ่วง
บ่วงย้อนอันไปให้ติ
คนหากินหลายเด้
เออ
ไงบ่ทัน
ไงบ่ทัน ใส่เป็นสุคนแม่บ่วงไหมเดี๋ยวนี้ไหม
อ้าย เด็กน้อยใส่เป็นนี่
แม่น
ก็คือ คนบ่ให้ใส่บ่วงมันบ่เป็น
มันบ่มี
คือมื้อเด็กน้อยก็เป็น <laughs> คือว่า
บ่วงมันเฮ็ดง่ายเด้ เราไม่ขึ้นก็เอาอัน ไปซื้อบ่วงลวดอันอยู่ร้าน20 บาทมันจะหลายบ่วงได้บาท
ตะกี้เฮาหาอันยางในรถเนาะ
หาแล้วก็สลิงเสียพ่อปอม
เออ แม่น
ก็สิเฮ็ดแบบ
แมวหารักอยู่บ่วงนี่ได้บ่แมว
เออ
คนหนูถือบ่วงแมว
แล้วก็พยายามให้คือกัน
แมวอยาก
เปลืองเปลืองอย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
หมาได้หมาเนี่ย
บ้า สนใจอย่างคือคักแน่
แค่ปูน ส่งปูนซีเมนต์จนเขาไปส่งร้าน
อืม
อุดมใช่
เปลือง
เข้าลูกน้องมาลงพร้อมเนี่ย
เปลืองออกมาอย่าดื้อ พี่แล้วออกมาพี่
หลายเนาะ
รับจ้างลงปูนเนี่ย
มาพี่
หลายเนาะ
มาพี่มาพี่มาพี่
ให้คนกินก่อน
อย่าดื้ออย่าดื้อลูกอย่าดื้อเออนั่งลงนั่งลงเออจังซั่นน่ะนั่งลง
เอ้า
ไข่เนานั่งลง
มันสูตรได้พ่อปอมบักเขือคืนกินกับบักอ้อยหนูอ้อมหนู
เออ
บ่ออมด้วยกันเลยมันยังเขายังบ่กิน
สูตรได้เนาะบาทนี่
แซ่บอยู่ออมด้วยกัน
มันใส่บ่แข็งแล้ว
ใส่บักแข้งแล้วเด้
ใส่บักแข็งแล้ว
ใส่บักเกียก็แซ่บ
อืม
สูตรได้เนาะ บักบาทบักเกียคืนกินกับอ้อมหนูสูตรแบบใดอีกนี่
มาแม่สุใจ
มันกินกับอันนั้นบ่มันติพ่อปอมกับสมบัติน้อยมันติ
ได้หมด
ได้บ่ซุแนว
ได้
กินมาได้
เฮ็ดแบบใดอีกเนาะบาดนี้พ่อปอมหากินไปเลยเนาะ
กินมาได้แต่กับขนมเลย
บ่หัน บ่เคยนี่ บ่เคย โอ้ทราบไปเลย
ดูแข็งมาคักเลย หนูตัวใหญ่เนาะ
ผมตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ไหม
เฮ็ดเวียกฮอดกะแล้วจ้ะ
ฮะ เรียบร้อยเลยเด้
เป็นไง
หนูมาขึ้นเนี่ยเป็นไดที่มึงดู
จางบ่
เขากินมาขึ้นเนี่ยเขาไปยิงมาขึ้นไหม นี่เด้ผู้นำทางครับ ต้องขออนุญาตเพิ่นเด้เขาฟาร์มเพิ่นน่ะ ต้องเพิ่นต้องไปนำเด้
ฟาร์มพระเยซู
เจ้าของฟาร์มบ่ไปนำบ่ได้เด้ว่าติ
บ่ได้เพิ่นต้องชี้จุดเด้ มองใดเพิ่นให้บ่ได้เพิ่นบอก
แม่นอยู่เด้อมันไปอยู่หม้องนั้นอีหลี
เพิ่นให้บ่ได้จักเที่ยน
หลายอยู่เด้อ
แล้วเลยชี้บอก
ห่วยผู้ให้บ่ได้ก็บ่ได้แกมันมีหม่องดี
มันละ ชื่อใจชี้จุดไปหั่นละ แล่นมาครับบูดคนให้กระดอกกระเดีย
ก็เย้าเบิดทุกตัวเลยเถิด
บ่ละบ่เบิ่นเบิดเด้ จงไว้อยู่เด้หั่น
ปีรุ่นสิได้กินบ่บุเฮา
ได้กินคือเก่ามันก็มาเรื่อย
เอ๊ะได้กินคือเก่าละเดี๋ยวน้ำเต็มนี่มันก็หลายคือเก่า
ตะกี้พากับเบียวว่าซาน ให้เอาตัวใดว่าซั่น
บ่มีตัวน้อยเด้เนาะ
เนี่ยตัวใหญ่
มีแต่บักใหญ่ๆเลย
ฟาร์มเพิ่น
เดี๋ยวนี้ก็หลายอยู่หนูมันยังอยู่สูงมันอยู่ ไกลน้ำแล้วมันเอาบ่ได้
เออเครื่องสูบน้ำสูบเอานะ
มีเครื่องสูบน้ำบัดเนี่ย จับสายยางไปสูบเลยบัดเนี่ย
มันเด็ดหูอยู่น้ำกันคือปลาไหลไข่ตัว นี่แบกเคียง ไปสู่ไปหมู่ไหนก็สิแบกตะเคียงหันล้อมือแหละ
10 โพน 10โพนก็10โตอยู่อย่างต่ำ
แบกยังก็ต้อง นี่สิไปต่อสายอยู่หั่นบัดนี้
เออ
ปัญหาคือแบกนี่แหละ
อืม
ขับมาเต้นรถ เข็นน้ำไปได้เด้อยู่ไปแล้วก็ไปสูบ
ต้องไปเอาสายส่งจาก200เมตรพู้นแหล้ว
เขาต้องเอาสายส่งตั้งแต่หมู่เขานั่งอยู่นี่ปูน
โอ้ตายตายตาย
ฮอดหนองเอาทมพุ่นน่ะ
เอารถดับเพลิงรถสั่น
บ่แม่นสิเอาง่ายๆเด้น้ำอยู่ไกลปานนี้
เออ
ต้องเอารถดับเพลิง
น้ำมันอยู่ไกล
มีทางเดียวที่เอาง่ายที่สุดนี่ซื้อรถแมคโคร
สูตรนั่นบ่นั่นสิสูตรล้มควันว่าพ่อป้อมวางแก๊สน้ำตาไหม เป็นไหน
บ่มีเฟียง
ฮะ
บ่มีเฟียงกับเขาครับ
บ้านแก๊สน้ำตาก็บ่ออกเนาะซุ
บ่มีว่าเฟียงบาดนี่
เอา
มื้อนี้เนาะ
เออ
เขาเอา เด็กเอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยเอามันหนักเด้เขาพายเฟียงเปไผเปมันสิบ่ง่ายกว่าติ
เออ ง่ายแล้ว
เออ
เออก็ร้อยจุดกลางหลังบัดนี้
<laughs>
มันก็
ต้องแบก
เสี่ยง
โคนเฟี้ยงหมูอัดแล้วไปโลดเฮา
อืม
แบกผู้ละโคนเลย
อืม
โอ้บ่มันเบาเด้อนั่นโพนแต่ละคน
นั่นล่ะ
บ่ลองเอาแก๊สก้อนไปใส่เบิ่ง
มันเหม็น
มันบ่ออกเลยสมุมันมืดแล้ว
มันเหม็น
เหม็นแล้วมันแล่นออกอ่ะ
เออ
มันจิ๋ว
เอ้ากินยาก
คนแล้วยามเฮามากิน
มันจิ๋วเนี่ย
ปล่อยงูเข้าไปจ้ะ มันแรงมาดอก
เออ
ไปหาจับงูสิงปล่อยบ่
ปล่อยงูกับหูมันน่ะ
มันสิย้านบ่ล่ะมันสิคาบงูสิงในงูแล้วซุมื้อนี้
มันปล่อยงูเข้าไปงูกับเดี๋ยวนี้ไปกินมันซ้ำซะ
เออ
บ่ออกมาซ้ำมัน
เป็นอาหารมันแล้ว
หนูก็กินงูอยู่แล้วเนาะ
ไว้
อุ้ย
งูเด้
งูกินหนู
กินหนูเด้งู มันเขาเอ้ยมันกัดงูซ้ำ
อะ ยามมื้อเช้าก็กินข้าวจีนำซ้ำนี้กันนะครับพี่น้อง ก่อนเราจะไปใส่มาใส่ก็ได้
ต้องคอยติดตาม
ครับจังค่อยติดตามอีกทีนึงว่า
มีหยังไปเนี่ยมีทางไปมั้ยบ่
มีครับมี
เออบ่เสเลย
เราต้องมีอยู่แล้วล่ะ
เอ้า
ทางบ่ตันดอก ทางใดก็ได้
พาไปเนี่ย
ไปครับ
มีที่เด็ดอ่ะ
เอามื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิ ลาพี่ลาน้องสักเดือนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เฮาสิไปยังไงยังไงก็จังค่อย
ครับ ติดตามติดตาม
ติดตามเบิ่งอีกทีนึงเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ